ฝันเห็นท่อนซุง หรือท่อนไม้ขนาดใหญ่ลอยน้ำ ทายว่าจะต้องเดินทางไกล หรือโยกย้ายหน้าที่ แต่จะมีลาภทางไกล เลขเสี่ยงโชคลงทุน หนึ่งเก้า หนึ่งหก สองหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเก้า สองศูนย์หก ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ